ผู้ปกครองถามอีกอย่างหนึ่งคือ รองเท้าสตั๊ด ถามว่า เอออยากให้ทนทนเด็กน้อยไม่อยากเออเด็กน้อยวิ่งเล่นเตะบอลแล้วรองเท้ามันพังง่ายมันกาวเปิดกาวอะไร ผมก็แนะนำว่า นี่เห็นได้ไหมครับ นี่ เย็บพื้นครับคู่นี้ก็ ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันแต่ส่วนผมผมเน้นใช้งานแล้วก็ทนทาน เนี่ยผมจะเย็บพื้น เนี่ยเย็บรอบ ก็แล้วแต่ร้านนะครับก็ลองเลือกเอาดูผมเน้นเย็บรอบถ้าถามว่าดีไหม ก็คิดเอาเองว่าทุกคู่ผมเย็บเกือบหมด แล้วก็ถามว่าดีไหมก็ หกพัน กว่าผมก็เย็บ ส่วนคู่นี้ป้าย เก้าพันเก้าร้อย ซื้อมา เจ็ดพัน ใหม่ๆมือหนึ่งเลยอาลิเย็บเหมือนกัน เนี่ย สำหรับผมนะคนอื่นผมไม่ไม่รู้คนอื่นจะอาจจะซีเรียสเรื่อง เรื่องเย็บแล้วเสียราคาหรืออะไรแต่ผมทำเพจขายสตั๊ดก็ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรผมเน้นใช้งานเพราะว่าผมเคย ผมเคยไปเดินสายแล้วเอาสตั๊ดไปคู่เดียว แล้วเราไม่รู้ว่ารองเท้าเหมือนสภาพดีอ่ะเอาไปคู่เดียวแล้วพอเตะมันเปิดครับ ปากมันเปิดอ้าออกเลยอ่ะแล้ว ผ้าล็อกก็หมด แล้วลงครึ่งหลังไม่ได้ก็ต้องลงไปยืนให้มันครบ ทีนี้มันก็เสียโอกาสของทีม ก็เกือบไม่รอดก็เข็ดเลยต่อไปก็เอาไปสองคู่แล้วก็ เย็บ เพื่อป้องกันยิ่งถ้าเตะวันหนึ่งหนึ่งวันจบสองวันจบเนี่ยผมจะเน้นเอาคู่ที่เย็บพื้นแล้วไปเพราะว่าเวลามีปัญหาเปลี่ยนคู่ใหม่มันไม่ต้องกังวลเรื่องจะพังหรือไม่พังสนามเปียกหรือไม่เปียก อะไรประมาณนี้ครับก็ตอบให้แล้วนะครับว่าสำหรับผมผมเย็บพื้นครับ นี่คู่ เก้าพัน กว่ากับคู่ หกพัน กว่าผมก็เย็บ เนี่ยไม่ได้ว่า โชว์รองเท้าอะไรแต่บอกว่า แพงขนาดนี้ผมยังเย็บเลยแต่แล้วแต่คนชอบเพราะผมเคยมีประสบการณ์ที่บอกไปแล้วว่าประสบการณ์ไม่ดีในการรองเท้าเปิดกลางทางแล้ว เฟลมาก แบบเกือบเกือบแพ้ก็ลงไปเล่นเอาผ้าล็อกก็ไม่มีต้องใช้ เอ่อ เอ่อสกอตเทปพันพันหัวที่เปิดโอ้ทุลักทุเลมากครับก็ยังไงผู้ปกครองก็สำหรับเด็กน้อยก็เย็บไปเถอะครับถ้าเกิดเน้นความทนทานถ้าซื้อมา แพงหน่อยก็เย็บมันก็ใช้ได้นานแต่ถ้าคิดจะขายต่อก็ถ้าเย็บราคาจะตกทันทีก็ไม่ควรเย็บก็แนะนำเท่านี้นะครับ